หลังจากที่โจ ณัฐวุฒินะครับมีโปรแกรมที่จะเจอกับตะวันฉายนะครับในวันที่ 8 มิถุนายน 2567 นะครับซึ่งจะชกกันที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับก็รายการนี้ก็เป็นรายการใหญ่นะครับเรียกได้ว่าบอสชาตรีจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับซึ่งหนึ่งในคู่ไฮไลท์ก็คือตะวันฉายและโจ ณัฐวุฒินะครับซึ่งคู่นี้ก็เป็นการป้องกันแชมป์โลกนะครับมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับของตะวันฉายนะครับเรียกได้ว่าครั้งนี้ก็เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งที่3นะครับของตะวันฉาย ซึ่งโจ ณัฐวุฒินะครับก็ได้รับโอกาสจากบอสชาตรีนะครับซึ่งเขาเองนะครับก็อยู่ในอันดับ ranking เบอร์3นะครับเขาก็ได้โอกาสนะครับมาเจอกับตะวันฉายนะครับแล้วก็มีโอกาสชิงแชมป์โลกนะครับซึ่งในอดีตนะครับทั้งโจและตะวันฉายก็เคยปะทะฝีมือกันมาแล้วนะครับแต่ชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับซึ่งวันนั้นนี่ก็เรียกได้ว่าทั้งคู่นี้สู้กันได้สนุกสูสีมากๆนะครับก็เรียกได้ว่ากรรมการนี่ก็หันไปทางตะวันฉายนะครับชนะคะแนนโจ ณัฐวุฒิแบบชนิดที่ว่าแฟนมวยหลายคนก็เสียงแตกนะครับหลายคนก็มองว่าโจนี่น่าจะชนะตะวันฉายด้วยซ้ำนะครับแต่นั่นนะครับคือเรียกได้ว่าแฟนมวยก็ยังคาใจนะครับบอสชาตรีก็เลยจัดรีแมตช์ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับไฟต์นี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นไฟต์ล้างตาของโจ ณัฐวุฒินะครับแต่นะครับเป็นการชกในกติกามวยไทยนะครับซึ่งในกติกามวยไทยเองนะครับทางด้านตะวันฉายนี่ก็ถนัดมากๆนะครับซึ่งแฟนมวยหลายคนนะครับหลังจากที่เห็นคู่นี้นี่ผ่านโลกโซเชียลไปนี่แฟนมวยก็หันไปทางเสียงเดียวกันนะครับมองว่านะครับโจนี่น่าจะเสียเปรียบตะวันฉายนะครับเพราะตะวันฉายเองนะครับในกติกามวยไทยนี่เขาก็ถือว่าเขาเก่งมากๆนะครับแม้แต่ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินเองนะครับก็ยังโดนเตะขาท่อนมาแล้วนะครับหลายคนก็มองว่าโจอาจจะโดนน็อกก็ได้นะครับถ้าโจไม่ระวังเดินเข้าไปอาจจะหลงเหลี่ยมโดนแข้งโดนอะไรแล้วออกทะเลนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบนเวทีไม่มีอะไรแน่นอนนะครับความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับโจ ณัฐวุฒินะครับไม่สนอยู่แล้วนะครับเรทราคานี่เป็นรองก็ช่างนะครับอันนั้นก็ส่วนของเรื่องราคานะครับแต่บนเวทีนะครับเขาก็มีหน้าที่ เรียกได้ว่าชกนะครับเขาก็ต้องชกตามเกมที่เขาวางไว้นะครับและทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็เป็นไปได้หมดนะครับอยู่ที่สภาพร่างกายและจังหวะและเวลาและโอกาสนะครับใครพลาดก็มีโอกาสหลับได้ทั้งตะวันฉายและโจนะครับเพราะโจเองนะครับก็เป็นนักมวยที่อาวุธหนักอาวุธแรงอยู่แล้วนะครับส่วนตะวันฉายนี่ก็คมทุกลูกนะครับฉะนั้นนะครับคู่นี้นะครับก็เรียกได้ว่าใครพลาดก็มีโอกาสหลับได้ทันทีนะครับก็ถือว่าเป็นศึกสายเลือดนะครับรักพี่เสียดายน้องจริงๆนะครับแล้วแฟนมวยล่ะครับชอบใครนะครับคู่นี้ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับชอบโจ ณัฐวุฒิก็คอมเมนต์โจ ณัฐวุฒินะครับชอบตะวันฉายก็เชียร์ตะวันฉายนะครับก็คู่นี้นะครับจะชกกันในวันที่ 8 มิถุนายนนะครับมีเข็มขัดแชมป์โลกนะครับมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับเป็นเดิมพันนะครับส่วนคู่มวยอัดแน่นทั้งรายการนะครับมีใครบ้างเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันนะครับตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับ @tag24 นะครับครบเครื่องเรื่องกีฬานะครับฝากไว้ด้วยครับ